สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จากคลิปที่แล้วเลยครับ 1,200 ไลค์ถอด skin ปืนลงวงฟ้านะครับแต่ว่าไลค์ไม่ถึงหรอกคุณผู้ชมเพราะว่ายอดวิวผมมันน้อยด้วยไงคุณผู้ชมไม่ถึงหมื่นนะครับแต่ว่าได้800ไลค์ก็ถือว่าเยอะนะครับเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาถอด skin ปืนกันก่อนเลยนะครับเอาปืนที่ผมคิดว่าผมจะเล่นนะครับอ่ะถอดเสร็จละไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวงฟ้า no skin ปืนจะไหวหรือเปล่านะครับ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็จากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่ผมบอกว่า 1,200 ไลค์ถอด skin ปืนแต่งตัวไก่ลงวงฟ้านะฮะแต่ว่าไลค์มันไม่ถึงหรอกเพราะว่ายอดวิวผมมันไม่เท่าเดิมแล้วไงคุณผู้ชมเฉลี่ยไม่ถึงหมื่นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าถามว่ายอดวิวเฉลี่ยกับยอดไลค์นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคุณผู้ชมยอดวิวไม่ถึงหมื่นแต่ว่ายอดไลค์ได้800นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดไลค์นะมีคนถามว่ากดไลค์แล้วผมได้เงินไหมไม่ได้ครับคุณผู้ชมได้กำลังใจล้วนๆเลยนะฮะเงินนี้มันขึ้นอยู่กับยอดวิวแล้วก็ยอดโฆษณาสปอนเซอร์อะไรแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์นะติดต่อได้นะครับขายของนิดนึงนี่
Okay.
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาคุยที่เขตทหารแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าจะมีตัวลงตี้หนึ่งเห็นแดงๆเมื่อกี้ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วว่ะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยขอหาปืนก่อนละกัน เนี่ยดูมันให้มาดิ M500 โทก้อนโอ้ไม่ได้ถอด skin ปืน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาเปลี่ยนละกันนะครับแล้วข้างหน้าทองๆสกาสวยแม็กเทพด้วยผมบอกเลยว่าถ้าอัพ3นี่คือแบบพอเล่นได้เลยนะถึงจะไม่มี
Okay.
skin ปืนก็ตามนะครับมันยิงเพื่อนอยู่ครับห้องยาว แบบนึงนะเพื่อน เล่นฝั่งนี้ไว้แค่นั้นแหละ นี่ไงเจอละ จะดาว โอ้เพื่อน สวยเพื่อนสวยนี่ราชา assist เป็นไง ไม่มี skin ปืนก็จะประมาณนี้อุ๊ยขวามาเพื่อนชุบไปเดี๋ยวเราจัดการเอง มาดิ โอ้โห ยิงไม่ทันเพื่อนครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่มี skin ปืนไง กลายเป็นราชา assist ไปซะละ แม่งเอ้ย assist ไป2แล้วคุณผู้ชม คือมันไม่มี skin ปืนไงทุกคนแล้วตัวก้อนผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยเดี๋ยวค่อยหาเปลี่ยนนะครับผมมันชุบอย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน สวยสองควง มาเราถอดมาแล้วนะครับสองควงผมอยากเล่น MP5 ว่าถ้าไม่มี skin ปืนแต่ว่าชาร์จตัวนี้ก่อนละกันอันดับแรก เอาปืนระเบิดไปกิน โป้ง อุ้ยผมโดนเปิดหัวเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนไม่ตายด้วย ชาร์จดีรออะไรเม็ดเดียวน่าจะตาย อุ้ยไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห มันยิงออกช้ามากอ่ะมันไม่ชินเลยอ่ะ <laughs> ถ้าถามว่า skin ปืนมีผลต่อการเล่นไหมผมบอกเลยว่ามีผล 90% เลยนะคุณผู้ชมนะ 80% อะไม่ถึงกับ90นะครับมันก็อยู่ที่เหลี่ยมยิงฝีมืออะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งนะ
ฉันต้องการกระสุน
ผมไม่เก่งเลยเดี๋ยวนี้โคตรกากนะครับผม โอ้เจออีกแกสองควงเวลามี skin ปืนอยากจะเล่นมันไม่เจอแบบนี้บ้างวะ2กระบอก3กระบอกเนี่ยหาอีก300คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเผื่อมี MP5 สีแดงถ้าไม่มี skin ปืนผมอยากเล่น MP5 นะผมไม่ค่อยอยากเล่นปืนลูกซองหรอกมันช้า
Okay.
ซื้อไอวอลเลยแล้วกันผมว่าผมไม่เจอละ
ของอยู่นี่
300หายากซ่อมหมวกหน่อยฮะ เมื่อกี้หมวกบินตอนไหนวะน่าจะตอนโดนขึ้นชาร์จได้หมดนั้นแหละ <laughs> หมวกบินเลย เบอร์3โดนอะไรวะนั่นน่ะ จะตายน่าจะแห้งนั่นน่ะ เฮ้ยมีเท้ามีเท้า ยังไงบนหินเพื่อน กระสุนมันสายอ่ะ สับไปเรียบร้อยแตกไปครับ กระสุนมันสายนะคุณผู้ชมนะคือผมลากหัวดีแล้วมีรถไปเพื่อนใจเย็น เอาเพื่อนโดนชนปะตะ <laughs> เดี๋ยวนะเขาหัวแล้ว อ๋อ hat-trick assist เอ้ย hat-trick assist <laughs> แม่งเอ้ยอะไรวะถ้ามี skin ปืนตายนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมสกาเข้าหัวแล้วก็เข้าตัวไปอีกเยอะมาก ถ้ามี skin ปืนน่าจะเกิน200อะเมื่อกี้
ของอยู่นี่
โอ้โหอะไรครับนี่
ของอยู่นี่
มาดูตู้ครับมี MP5 ไหมโอ้โหไม่มีเลย วิลันไม่มี MP5 เลยอะมีแต่ลูกซอง มันยิงช้าถ้าไม่มี skin อะ ยิงช้ารีแม็กช้ามากเลยตบที่เรายิงไว้ครับ อุ้ยสกา2สวย สวยสวยพันสวย ไป ได้มา2 kill ครับคุณผู้ชม มันเหยียบวงเพิ่งเสร็จนะคุณผู้ชมด้านหน้า ผมว่าน่าจะมีแหละ ยังไงสั่นแล้ว นี่ครับ เขาหัว อู้2 เม็ดไม่ตายชาร์จดีรออะไรไป อย่าถึกเพื่อนอย่าถึกขอร้อง โป้งโป้งจะตายเม็ดเดียวเพื่อน top assist แล้วเนี่ยผมอะ <laughs> assist เยอะเกิน ไปเพื่อน3 kill เองอะโอ้โหอะไรวะ ยิงโคตรเยอะ damage ผมนี่อันดับ1นะตอนเนี้ย ยิงเยอะแต่ไม่ได้ kill คือมีส่วนร่วมไป7ประตูแล้วตอนเนี้ยอุ้ยไม่ใช่เกมบอลนี่หว่าไม่ไง เกม Free Fire มีส่วนร่วมไป7ตัวแล้วนะครับผม kill ได้3 assist ไปอีก4อุ้ยเก็บเสียงสวย โอ้ไม่มีกระสุนแดง MP5 ให้เลยเหรอ ไปซื้อละกันผมซื้อเลยละกันนะคุณผู้ชมนะกุญแจห้องนะครับในห้องมันชอบมี
Okay.
MP5 3
ไปตรงนั้น
ไป อยู่ด้านบนครับห้อง เหมือนเพื่อนจะเจอคนเอ้ยมีรถมา ระเบิดแล้วครับ เดี๋ยวตุยหลังให้เพื่อนแป๊บหนึ่ง ดาวแล้ว ซ้ำเลยละกันโอเค
Quadra kill.
4 คิวแล้วว่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเปิดห้องก่อนนะอยากเล่น
Okay.
MP5 มากเลยซองควงมันขัดใจนะครับผม มีรถมาฮะ ขอซุนรถก่อนละกันจังหวะนี้ ไม่ระเบิดเอาลงแบบนี้บอกเลย ระเบิดไปกินเพื่อน อะไรวะของมันเยอะจังวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ว้าว ผมโดน มันชาร์จผมแน่เลย ยังไงมาละแป๊บนึงเพื่อนตั้งหลักก่อน ปุ้ง ไอ้วะก่อนฮะ ก็มาดิชาร์จแบบนี้โอ้โหเน็ต ping เน็ต delay หรืออะไรไอ้ว่าไม่ชาร์จแบบนี้แป๊บนึงนะเปิดห้องก่อน มีไหมมีไฟ3ผมมีแต่ M4 ลูกซองอุ้ยมีสั่น ตรงไหนวะคุณผู้ชมมีเสียงเท้ามีสั่นด้วย หลังคาหรือเปล่า ว้าว มันอยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่วะ นะผมขอเข้าห้องก่อน กองไฟลูกพ่อ ไว้ มาแบบนี้ก็หัวแตกสิครับเพื่อน ว้าวเดี๋ยวนะว้าวใจเย็นเพื่อน ยังไง ไอ้วะก่อน ลูกมานะเพื่อนนะ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ปึ๊บ พันยาก่อนเลยอันดับแรก เกาะก็จะแหกแม่งเอ้ย มีเสียงอยู่นะ มาผมพร้อมละผมพร้อมบู๊กับมันละ มันออกมาทำอะไรนอกวงกันวะไอ้พวกนี้ ไหน ไม่มีงั้นข้าไปแล้วนะ เจ้าจะอยู่ก็อยู่แต่ข้าจะไปละ ไปคุณผู้ชมเข้าวงก่อนวงโคตรแรงวงเล็กแล้วนะครับผม วิ่งผมว่าไม่น่าทัน น่าจะแห้ง นิดเดียวเพื่อนจะเข้าวงแล้ววงโคตรแรงเลยอะ อะไรครับเนี่ยอุ้ยยังหน้า โป้งยืนขวางรถแบบนี้ตายไปนะเพื่อนนะอุ้ยมีตัว ตาย มาดิ8 คิว เหลือ2คนเองเหรอ3นี่ว่ะเพื่อนเราตายไป1แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ <laughs> จะหามันเจอได้อย่างไรเราอุ้ยเหลือตัวเดียวแล้วอะไรครับเนี่ย ไปโดนหาเลยละกันคุณผู้ชม ตัวเดียว เอ้า อะไรได้8 คิวเหรอ8 คิว 4 assist โอเคได้อยู่ อะไรครับเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันถอด skin ปืนเนี่ยทุกคนมันยิงไม่ทันใครอ่ะทุกคนแล้วก็เกมนี้มันมัวแต่หาของโดยไม่เจอคน ถ้าเกิดอยากให้ทำอีกนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวไปก็เดอะแก๊งเลยไปกับเค้กไอโอสกะอะไรพวกเนี้ย โอเคคุณผู้ชมคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายนะครับผม